นี่คือความหวังเดียวของคนไทยนะครับในเรื่องของการเรียนรู้ชีวิตสัตว์ป่าในพื้นที่เลี้ยงนะครับสวนสัตว์เป็นปัจจัยสำคัญของคนในชาติครับ
สวัสดีครับ คุณสามารถสนับสนุนรายการของเราได้เพียงกดติดตามกดถูกใจช่องหรือคลิปของเรานะครับสำหรับรายการ zootuber ในตอนนี้ครับ เราได้รับเกียรติจากท่านอรรถพร ศรีเหรัญ ผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ด้วยสถานการณ์โรคระบาด สถานการณ์เศรษฐกิจและสังคมในปัจจุบันครับ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์จะมีการเตรียมความพร้อม กลยุทธ์ หรือวิธีการรับมืออย่างไรบ้าง เราไปร่วมพูดคุยกับท่านผู้อำนวยการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยกันครับ
สำหรับสถานการณ์โควิด -19 นะก็เป็นสถานการณ์ที่ทั่วโลกต้องเผชิญ โดยเฉพาะประเทศไทยเองก็หลีกหนีไม่พ้นที่จะต้องรับมือกับสถานการณ์นี้ องค์การสวนสัตว์ก็เช่นกันครับ องค์การสวนสัตว์เรามีสวนสัตว์กระจายอยู่ทุกภูมิภาค ในการรับมือนั้นสิ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือการปฏิบัติตามมาตรการของสาธารณสุขตามที่รัฐกำหนดทุกอย่างนะครับ อย่างเข้มข้นด้วย โดยเฉพาะเรื่องของมาตรการคัดกรองผู้เข้ามาเที่ยวชม สิ่งสำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คือการที่ให้พนักงานของเราเตรียมพร้อมในการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้โดยไม่คาดฝันนะครับพนักงานของเราทุกคนจะผ่านการคัดกรองตรวจวัดและบางส่วนก็มีการปฏิบัติงานที่บ้านเพื่อลดอัตราเสี่ยงในการที่จะเข้ามาในปฏิบัติงานในสวนสัตว์ ขณะเดียวกันในเรื่องของสัตว์เองเนี่ยก็จะมีการดูแลอย่างใกล้ชิดให้มีมาตรฐานความปลอดภัยตามมาตรการขององค์การสวนสัตว์ที่จะต้องดูแลสัตว์ด้วยครับ
ด้วยสถานการณ์ของโรคโควิด -19 คิดว่าสวนสัตว์จะอยู่ต่อได้หรือไม่ และในรูปแบบไหนครับ
มาตรการที่เกิดขึ้นณขณะนี้นะครับเราก็สร้างความมั่นใจได้ในระดับหนึ่งถึงแม้ว่าจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยจะลดน้อยลงไปในระหว่างนี้แต่นั่นไม่ใช่ปัจจัยสำคัญครับปัจจัยสำคัญขององค์การสวนสัตว์นะครับโดยภารกิจหน้าที่ของ องค์การสวนสัตว์ตามพระราชกฤษฎีกาองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยปี 2563 หน้าที่หลักของเราคือการอนุรักษ์ วิจัยรักษาไว้ซึ่งสายพันธุ์สัตว์ไม่ให้มันสูญพันธุ์ดังนั้นภารกิจหลักขององค์การสวนสัตว์อย่างไรก็ตามก็ยังคงอยู่ ส่วนภารกิจรองลงมาก็คือการเป็นสถานที่เรียนรู้สถานที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับประชาชนนั้น การดำรงอยู่ขององค์การสวนสัตว์นั้นเป็นปัจจัยสำคัญที่แสดงถึงความเข้มแข็งความแข็งแรงขององค์กรในประเทศไทยที่จะมุ่งมั่นที่จะรักษาไว้ซึ่งสายพันธุ์สัตว์ป่าที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นของชาติและของโลกดังนั้นองค์การสวนสัตว์จึงจำเป็นจะต้องมีอยู่ต่อไปการปรับตัวของเรานั้นก็ปรับตัวในสถานะปัจจุบันก็คือแม้ว่าคนเที่ยว คนเข้าเยี่ยมชมจะน้อยแต่สิ่งที่จะเข้มข้นขึ้นคือการ การเก็บองค์ความรู้ด้านการอนุรักษ์วิจัยและการศึกษาไว้ครับ
คิดว่าองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์เป็นอย่างไรบ้างครับในสายตาประชาชนคนไทยครับ
ยังคงเป็นความหวังเดียวนะครับที่ประชาชนคนไทยจะใช้พื้นที่เหล่านี้นะครับเข้ามาเรียนรู้เข้ามาให้สร้างประสบการณ์ใหม่ให้กับชีวิตทั้งตัวของผู้เข้าเยี่ยมชมเองตัวของเด็กๆที่จะเข้ามาตัวของคนที่จะรับความรู้ไปแล้วไปถ่ายทอดประสบการณ์ให้กับบุคคลอื่นนี่คือความหวังเดียวของคนไทยนะครับในเรื่องของการเรียนรู้ชีวิตสัตว์ป่าในพื้นที่เลี้ยงนะครับสวนสัตว์เป็นปัจจัยสำคัญของคนในชาติครับ หลายประเทศยังคงมีสวนสัตว์อยู่ทำหน้าที่เป็นตัวแทนทางวัฒนธรรมทางธรรมชาติเชื่อมโยงระหว่างชีวิตมนุษย์และสัตว์ป่าการมีสวนสัตว์ที่อยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนั้นเราบ่งบอกความสำคัญของสิ่งที่คนในประเทศนั้นให้ความรักความสำคัญความหวงแหนต่อทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะด้านสัตว์ป่านี่คือสิ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญที่องค์การสวนสัตว์ในสายตาคนไทยยังเป็นพื้นที่ที่ถ้า เขาเหล่านั้นมีโอกาสเขาก็จะกลับมาเยี่ยมชมเราทุกครั้งครับ
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าด้วยสถานการณ์โลกในปัจจุบันทุกท่านยังจะคงไม่ลืมกันนะครับสำหรับในตอนหน้าครับเราจะร่วมพูดคุยกันถึงประเด็นสวนสัตว์แห่งใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับพบกับรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ครับ หากท่านใดมีคำถามหรืออยากนำเสนอประเด็นอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ